นี่นะครับ
คันนี้ครับ คันนี้รถออฟโรดใช่ไหมลูก
อัพโหลด
แล้วคันนี้ล่ะครับบิ๊กฟุตอ่าระหว่างนี้ออฟโรดกับบิ๊กฟุตใครจะลงได้แรงกว่ากันครับหนึ่งสองสามโอ้โห
รถกระบะ
สุดยอดจริงๆครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับน้องอันดา
ครับ
อันนี้รถมันใช้งานยังไงครับ
ใช้งาน
มี
ผมเล่นมาเลย
มีกี่โช้คครับ
ชมโชว์
อืม โอ้โห
คันนี้ก่อน
คันนี้ คันนี้ถ่านหมดครับ อันนี้ออฟโรด ออฟโรด ออฟโรดถ่านหมดนะปรับศูนย์ให้มันตรงได้นะครับ คันนี้ อ่า คันนี้สีอะไรครับ สีอะไรครับ
สีแดง
อันนี้สีอะไรครับ
ดำ
อ่า ระหว่างสีแดงกับสีดำ ใครจะแรงกว่ากัน
ดำ
นับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้พร้อมเลยพ่อ
ครับ
แล้วพ่อตรงนี้
<laughs> มันสุดยอดมากเลยนะ
รถตกมาก
<laughs>
นะครับ